กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนะ Shorty Bluejova ครับ นี่คือเกม KawaiiStrike นะฮะเขาว่ากันว่าเป็นแนว MOBA ภาพโคตรโมเอะโมเอะยังไงไปดูเลยป้าย go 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 มันให้มาตรงนี้นะครับ โอเค มันสอนเรื่องของการเดินอยู่นะครับ โจมตีอ่ะกดค้างได้ครับผม อ่ามี skill มาให้ up นะครับ ลอง skill ดูดิ อ่าของตัวนี้นี่เป็นแนว อ่าระยะประชิดสาวซามูไรนั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนเป็นการ summon อ่ะ เดี๋ยวลองดูนี่ คืออ่า creep ของเกมนี้อ่ะมันมาจากการเราสร้าง อ่าสร้างสร้างป้อม ไม่ใช่สร้างป้อมสร้าง creep เอาไว้ เออ เห็นนะเรียก creep เอาไว้ออกมานะครับ creep มันก็จะออกมาแบบนี้ ก็จะค่อนข้างแตกต่างกับเกมอื่นตรงนี้แหละ ก็คือ creep นี่เราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับ มีตังก็แทนที่จะเอาไป up ของอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่เกมนี้คือมีตังแล้วก็ปักเสา creep นั่นเองนะครับนี่ไปไปไปปักใกล้ๆได้ไหมได้นะครับ เห็นไหม เออ นี่ปักเสา creep มีตังเว้ย นี่ปักเสา creep เลย ช่วยกันยิงหน่อยน้อง เดี๋ยวลอง skill อีกสองท่าด้วยยังไม่ได้ลองเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมาครับ แล้วไง อือหือ โอ้โห air combo <laughs> air combo skill ulti ครับวันนี้ เออยังโหดเลย เดี๋ยว level up กระจุยเลยวะ up ก่อน เพราะว่านี่เป็นการซ้อมนะ เลเวลมันเลยขึ้นไวนะครับ ถ้าเป็นของจริงไม่น่าไวขนาดนี้นะฮะ ลองท่านี้ดิ เรียบร้อย double kill ไป creep creep ช่วยหน่อย เออ ปักเสา creep รัวๆ ปักเสา creep รัวๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองท่าแรกหน่อยเดี๋ยวโอ้โดนป้อมยิงโดนป้อมยิง เดี๋ยวใจเย็น ลองดูท่าแรกอ๋อไป slash ไปฟันนะฮะ คือตัวนี้นี่โอเคเลย skill ulti ก็โกงดิ เรียบร้อยครับเอ้ยยัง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 ไม่จบยังไม่จบ air combo พุบพับพุบพับโผโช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 อือนึกว่านักดาบบัตโตไซมาเอง ยังโหด นี่แน่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนป้อมไล่ใจเย็น มา ครบเครื่องเลยครับตัวนี้ครับมี dash ไปฟัน นะฮะอาณาเขตไกลด้วยก็มี skill ของเธอนะฮะ ปักเสา creep ดู creep แล้วดิอือหือยังโหดอ่ะ เกมนี้นี่วัดกันด้วย creep เลยนะครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อย ป้อมแหกไป เออ น่าสนใจดีนะฮะ คือแนว MOBA ในมือถือมันก็เริ่มเยอะเนาะก็เกมนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแปลกดีนะครับ นี่ภาพ artwork ประกอบก็สวยงามนะครับ แล้วก็มีนี่เห็นไหมตัวละครแบบ ทรี ดี นะครับ ดุกดิกอยู่ที่หน้าจอกดได้ด้วยนะครับว้าเป็นไง น่ารักน่าชังนะฮะ อ่ะก็ระบบการสอนมันก็ไม่ได้สอนอะไรเรามากนะครับ เราก็จะเห็นว่าอ่าดูด้านขวานะครับ ไป battle ต่อเลยนะครับ ก็จะมีทั้งสู้กับ เอ ไอ พี วี พี แล้วก็อ่าไอ้ Ladder Mode อันนี้ก็คือเป็น Rank Mode นะครับ ต้องเลเวลสิบ เดี๋ยวผมลอง อ่า พี วี พี กับชาวบ้านเขาดูก็แล้วกันนะครับ มีทั้ง หนึ่งต่อหนึ่ง สองต่อสอง สามต่อสาม ครับ ขอลองเล่น สามต่อสาม นะครับ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนเราก็อินไว้มาได้นะ เออ แต่คือเราต้องไป add เพื่อนอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็อินไว้กันนะครับ เดี๋ยวไฟล์แมทก่อน หาหาห้องก่อน โอ้เจอโคตรไวเลย เราต้องกดโอเคด้วยนะ เออ แล้วก็ดูดูฮีโร่ครับ ฮีโร่ฟรีหมดเลยครับตอนนี้
Plane is very unstable.
อื ม
The Great Neogen
ไอคนนี้คือคนที่เราเล่น มาก่อนหน้านี้นั่นเอง
will make you disobeyed. Stop stalling.
อื
I will put an end to this.
ม เฮ้ยทำไมมีภาษาไทยด้วย <laughs>
Time for authentic Chinese!
คือตอนนี้ คือผมไม่รู้จะเลือกใคร
Brace yourselves, ladies.
ผมเลือกจากหน้าตาไว้ก่อนนะฮะ
Monster.
กับระยะไกล อยากเล่นระยะไกลอ่ะ
Hammer down on the steel
เออ ดู skill ตัวอย่างได้นะ คลิกค้างไว้นะครับ มีบอกนะฮะ
The Great Neogen. Stop stalling.
มันเอาคนนี้แล้วกันนะครับคือ
I will bring an end to this quickly.
น่าจะเป็นธนูป่ะ หรือหอก คือคืออยากเล่นตัวระยะไกลไง แต่คือเราเราไม่มีความรู้ไง มันมีแต่พวกสาวซามูไรทั้งนั้นเลย งั้นเอาคนนี้แล้วกันครับ แม่สาวอียิปต์จัดไปครับ
End to this quickly. Hurry yourself.
มาพร้อมครับสามสี่ลุยลุยลุย
I cats.
ก็คือตัวละคร อา artwork ของตัวละครนี่น่ารักมากครับ
The all-seeing divine eye.
ไปดิ skill อะไรบ้างยังไม่รู้เลยเนี่ย เอาจริงๆ แล้วก็ creep ทั้งสามตัวเนี่ย ต้องลองลองลองฝึกดูนะฮะ ทีนี้มันแบ่งเป็นสามเลนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรากดค้างดูได้ครับ จะมีบอกอยู่ว่าแต่ละ creep แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปักเสา creep ได้โดยการลูดเลยครับ flick ซ้าย flick บน flick ขวาเป็นไง คือ คือแบบว่าอ่าไม่ไม่จำเป็นต้องมากดตรงนี้ก็ได้ คือใช้ลักษณะการ flick แล้วผมวาง creep ตรงนี้ทำไมวะเนี่ยเวรกรรม ใน creep ผมจะออกไปสู้ยังไงวะเนี่ย งานมาเลย เดี๋ยวเราต้องรอทั้งสอง skill นะฮะ พวกไปบวกกันแล้วเรายัง <laughs> เรายังเออระเหยหมดแต่รีวิว ไปไปไป เดี๋ยวลอง skill ด้วย อือหือ โอ้โห มีเลเซอร์ว่ะตัวนี้ ตัวนี้ยิงไกลครับผม แต่อาจจะยิงยากนิดนึง ลองท่านี้ไหม ระเบิดครับ โอ้ โดน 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 slow slow motion ตาย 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 <laughs> แหม อีกตัวก็ยิงไกลเหมือนกันครับ ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวจำจะจำหน้าไว้ก่อนนะครับ สาวซามูไรผมม่วงนะฮะ เป็นยิงไกลเหมือนกันนะครับ นี่แน่ระเบิดซะนะครับ ท่าขวาสุดของตัวนี้เป็นระเบิดรอบตัวนะฮะ แล้วก็ท่าที่สองเป็นยิงเลเซอร์นะครับ เนี่ยเลเซอร์เป็นไง เออ เดี๋ยวลอง ulti เดี๋ยวรอศัตรูเพียพัมก่อน ulti ตุ้ง ปล่อยแมวไปโจมตีครับผม <laughs> เออสร้างอาณาสร้างความเสียหายเป็นอาณาเขตเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววาง creep ต่อ นี่นี่นี่อันนี้ผมวางป้อมมังกรไว้ตรงนี้ อ่า เพราะว่ามันพ่นไฟไงเวลาคนมานะครับ เออ ปล่อย creep กันรัวๆเลยเว้ย เออ ระเบิดไปเรียบร้อยครับผม เดี๋ยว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 เอาเลเซอร์เฮ้ยทำไมผมเดินแปลกๆวะเดี๋ยวเออ เอาป้อมไปวางเสาตรงนี้เลยอ่ะเอาดิเอาดิ ยิงระยะไกลไป มายังศัตรูยังไม่มานะครับเรียบร้อยหนึ่งป้อมเอาหนึ่งป้อมไม่ไม่หนีเหรอระเบิดต่อเรียบร้อยครับผมฆ่าได้อีกแล้ว ตัวนี้โหเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 พี่จะตายเอาอ๋อหนีหนีหนีว่องไวว่องไว <laughs> ว่องไว อ่าอ่ะวาง creep ต่อเลยครับเอาระยะใกล้ไปบ้างดิเออ flick บ้าง flick เอาระยะใกล้ไปบ้างไอ้นี่อะไรเนี่ยเอา warp กลับบ้านเหรอไม่เอาไม่เอา เรายังเปรี้ยวได้อยู่นี่วาง creep ก่อนอ้าววางครบเลยนี่ว่าแปดทับแปดถ้าวางครบอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่าของเก่าจะถูกทับป่ะเอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยศัตรูมา มาบุกมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ มาเลยมาเลยมา ยิงไป อะไรวะ โดมิเนชั่นเลยนะใครวะ โหดกันจริงๆฆ่ากันรัวๆ เอาป้อมเอาป้อมต่อเอาป้อมแตกไปแล้วเว้ย เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ยนี่นี่นี่ทำลายเสา creep ก่อน creep จะได้ไม่เกิด เออ ทำลายเสา creep ด้วยครับ ศัตรูเก่งเหมือนกันนะเนี่ยพวก creep เนี่ยทำเป็นเล่นไป เสาไปยิงไปเลเซอร์ เอาต่อครับศัตรูไปไหน ulti ไปนี่แหละโดนไปโดนแมวพิฆาตไปครับผม แต่เราฆ่าไม่ได้ว่ะเพื่อนฆ่าได้เพื่อนมาลาด อือ มีรถถังด้วยเหรอวะ เฮ้ย ไม่ได้ละปักเสามันตรงนี้เลย พ่นไฟไปดิเออ นั่นแหละลุกคืบลุกคืบลุกคืบ เออตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปคีบเยอะคีบเยอะ จี้ไปจี้ไปเออตายซะ <laughs> ตายซะเราไม่ได้ฆ่าอีกแล้วครับเพื่อนอย่างโหดเลย ยิงไว้ยิงไว้ โอ้โหป้อมยิงอย่างแรงเลย กลับบ้านดิอย่างนี้กลับบ้านดิครับ ลูดลงนะครับการกลับบ้านนะฮะ เดี๋ยวลองกดไอ้นี่ก่อนเปลี่ยนหน้าตักก่อนเผื่อมีคลิปแบบอื่นนะครับโอ้นี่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 นางฟ้าเอานางฟ้านางฟ้านางฟ้าโหดอยู่ ไป เออนางฟ้าไปครับ เออปล่อยเพื่อนฆ่าไปเพื่อนโหดโคตรเลยตอนเนี้ย เออ เราปล่อยนางฟ้าครับ ดีมากนางฟ้ารัวๆ ตัวอื่นไม่เอาแล้วเนี่ย ตังหมดเลยว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ เขาบวกกันตรงไหนไม่รู้ อ้าวเสาพังไปแล้วเว้ยด้านซ้ายอ่าป้อมล่างของเขาพังมาแล้วนะฮะ อันติไปดิ โดนโดนร้องร้องต้องร้องต้องร้องครับผมต้องร้อง
Red lion's eye.
อันติแมวแมวป่วนยิ่งอยู่ยิ่งยิ่งเจ็บยิ่งอยู่ยิ่งเจ็บนะครับ เฮ้ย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 เดี๋ยวใจเย็น อะไรจี้ไปจี้ไปเออจี้ไป โอ้โหยังไม่ทันฆ่าเลยเพื่อน สอยเอาสอยเอา เฮ้ยไม่ไอ้นี่มันขึ้นอีกแล้ววะเนี่ยท่าเนี้ย โอ้เป็นการเรียก creep นั่นเองครับ ไอ้ไอ้ท่าที่ผมไม่รู้คืออะไรอ่ะเรียก creep ฮะอย่างโหด จี้ไปจี้จี้ ระเบิดต่อตึม ulti ต่อ ulti ไม่ได้ ulti ไม่มา เจ็บแน่บอกให้ จี้ไปจี้เออ เฮ้ยอะไรอะไรระเบิดซะ ulti พี่มาแล้วก็ขอหน่อยเหอะแมวป่วนมาแมวป่วน ไม่โดนใครเลย <laughs> ไม่โดนใครเลย จี้ไปตายเรียบร้อย
Allied unit
ยังโหดครับผม
completed.
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยนางฟ้าอีกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปล่อยนางฟ้าไปนางฟ้าเออมา ปล่อยมันตรงนี้เลยอะเอาดิจะได้เสริมกำลังรบ คือการวางที่แนวหน้าก็มีข้อเสียนะมันแล้วแต่ไง คือวางแนวหน้าจะได้เสริมกำลังได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดพังเพี้ยพัมเนี่ยก็เสร็จเลย นี่จี้ไปจี้ไป มาแล้ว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 เดี๋ยวรออันติพี่เต็มพี่งัดเลยเฮ้ยมันมาสองตัวเลยว่ะ ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแต่ว่า ดูเพื่อนเราครับ ที่ที่บ้านเพื่อนนะฮะตอนนี้เขาไปบวกกันข้างในเลยอ่ะเออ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 ใจเย็นนางฟ้าเราฮิวได้โธ่ นี่แหละระเบิดระเบิดแล้วก็จี้ครับผมเสร็จไปหนึ่งเดี๋ยวอันติอันติยังไม่เต็มอันติไม่เป็นใจเย็น ใจเย็นเอาบวกเหรอได้ได้อยู่ในดงคีปเราเสร็จสิ มันฮิวให้เราด้วยจี้ต่อจี้ตาย ยังโหดครับนาย Shorty ตอนนี้ไม่มีใครหยุดได้แล้วนะครับคือ creep ผมมันฮิวไงไอ้ creep นางฟ้าเนี่ยผมคิดถูกแล้วเอามาแต่นางฟ้าเนี่ยแต่มันอาจจะตีเบานิดนึงนะไม่เป็นไรนางฟ้ามาอีกเยอะๆผมจะเอาเลนบนให้มันแตกครับ อ้าว skill เรียก creep มาแล้วก็เอาอีกดิ เออมา เสริมกำลังกันหน่อยแต่อัดไม่เข้าเลยว่ะดูดิ creep ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่เป็นไรเลย นี่ต้องคอยจี้ต้องคอยจี้ไป เออสนับสนุนเพื่อนหน่อย เฮ้ยมันอยู่บ้านกันหมดเลยไม่เป็นไรพี่ดันป้อมเองจัดไป จัดไปจ้าจัดไปจ้าช็อตหน่อยช็อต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  เฮ้ยเอาป้อมก่อนดิเรามัวแต่ยิงอะไรก็ไม่รู้เออเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหือ วาง ulti ก่อนแล้วไงแมวเหมียวเหมียวไม่เหมียวเงาโดนแมวเกาะไปแล้วครับ หนีก่อนเว้ยเอ้ย เอ้ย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 เออโอเคปล่อยไว้มันต้องทำลายเสา creep เราไม่งั้นมันลำบากนะครับโอเค นี่นี่มีป้อมฮิวด้วยของใครไม่รู้เนี่ย เออเหมือนผมเห็นแวบๆอยู่อันนี้ป้อมฮิว อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงป้อมฮิวคืออันนี้นะฮะเออ โหดอยู่แล้วเราจะเรียกมาทำไมวะเนี่ยเปลืองตังค์ไหมเนี่ยเฮ้ยนางฟ้ามาเยอะๆเร็ว นางฟ้ากำลังโดนเล่นงานอยู่ด้านบนนะฮะไม่เป็นไรครับ อืมโอเคปะ ป้อมมันก็แหกไปนะครับเป็นกลยุทธ์ของผมเองนะฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรจี้จี้ ระเบิดพลังต่อซุปเปอร์ไซย่า บึม เลเวลมันน้อยกว่าแล้วไงเข้าป้อมฮิวป้อมฮิวป้อมฮิวทำงานครับผมป้อมฮิวทำงานจี้ไปจี้อย่าหนีอย่าหนี เราไม่ได้ฆ่าเพื่อนได้ฆ่าเฉยเลยคือ creep creep ของเพื่อนแน่เลยวะ เออ คือเพื่อนนี่อย่างโหดเลยตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบวกกันอยู่วะ เอาดิเอาดิ เอาดิแมวเหมียวมาไม่ทันใช้เลยตายก่อน <laughs> ตายก่อน นางฟ้าเร็วสู้ๆเออ นางฟ้าฮิวได้รัวๆเอาไปป้อมพังไปเรียบร้อยไปเร็วลงลงลง เฮ้ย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  จี้หน่อยจี้หน่อย ระเบิดต่อตึมอันติต่อ ดูใครจะอยู่จะไป ระเบิดตึมต่อตายสิอย่างนี้จี้ต่อ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไปหนึ่ง หนีครับผม บวกเลยพี่ จี้ไปจี้จี้ไปครับจี้ไปครับเรียบร้อย ไหนไหนไหนมันอยู่ไหนซ้าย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  ระเบิดอันติไประเบิดไปจี้จี้ตายไปอีกหนึ่งแต่เราไม่ได้ฆ่าระเบิดไปอีกระเบิดระเบิดตายซะเรียบร้อยเราไม่ฆ่าเลยฆ่าตัวเดียวแหม นางฟ้าอยู่ไหนวะ นี่ไงนี่ไงพอเลือดจะหมดอะถามหานางฟ้าเลย พวกเราสดไปไหนวะ โอเคเรียกคีปครับผมมาคีป โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี่คือแบบว่าโอเคเรียบร้อยแล้วนี่คือแรงเฮือกสุดท้ายของศัตรูใช่ไหมเนี่ยดูมันวางกันดิ เออ ถ้าเราเป็นฝ่ายแพ้ก็น่าจะเป็นแบบเนี้ย อืมก็คือวางเสากันไว้เต็มเลยไว้คอยถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุดอะไรเงี้ย เออก็สนุกดีนะครับก็ เรียกได้ว่าโอ้ยเลเวลขึ้นไปสี่เลยนะ คือเรียกได้ว่าค่อนข้างอ่าแปลกดีนะครับ คือผมไม่เคยเล่นอะไรประมาณนี้ โอเค ก็ลักษณะการเล่นเป็นอย่างนี้ เราไปดูอย่างอื่นดีกว่า Ruler นะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าสาวๆที่มีอยู่ในตอนนี้ครับ บางคนก็เรายังใช้ไม่ได้เห็นปะ ก็ต้องรอนะครับ ตามช่วงเวลานะครับ มันจะมีเป็น free unit อยู่อะไรอย่างนี้นะครับ ลองมาเช็คดูแต่ละตัวได้นะครับ Troop ก็คือ creep นั่นเองนะครับ ที่ผมเรียกนั่นแหละนะครับ ก็มันสามารถเซตได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวด้วยกันอ่าถ้าเกิดว่ามีอ่า creep ตัวใหม่ๆมาก็มาเปลี่ยนได้นะครับ กด edit นะ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เออ เจ๋งนี่เหมือนกันอ่ะลองมาจัดกันดูว่าแล้วกันนะครับ มี creep ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ อ่าแล้วก็ relic นะครับ อ่า relic อันนี้เป็น gem นะครับ อ่า เป็นเกี่ยวกับ gem ซึ่งเราสามารถ craft ได้นะครับ แต่ละ gem มันก็ ตอนนี้เหมือนกับยังติดตั้งไม่ได้นะ อ่าแล้วก็มี throne นะครับ อันนี้คือเป็นเปิดกระจะปองนั่นเองนะครับ ก็ฟรีวันละครั้งเปิดเลยครับ นี่ไงพูดถึง gem ปุ๊บได้ gem เลยนะครับ แล้วก็ relic ด้วยนะครับ เปิดได้ฟรีนะครับ อ่าดูเวลาฟรีด้วยนะครับ เออ นั่นแหละ แล้วเราก็กลับไปใส่ relic ได้นะครับ ใช่ไหมเออ กดไปที่ gem นะครับ และ gem เราอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้เหมือนได้ gem มาแล้วนะ อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้วนี่นะครับ คือต้องใส่ตามสีนะครับ ใส่ตามสี อ่ะเพราะนั้นก็ gem ก็ได้จากการเปิดกระจะปองนะครับคือตรง throne นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็จะมี store นะครับ ร้านค้านะครับ ก็ขายพวกฮีโร่นั่นแหละ ถ้าเกิดเราชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นไว้นะครับ คือเกมประเภทนี้คือฮีโร่มันจะหมุนเวียนกันไปให้ให้ใช้ฟรีใช่ไหมเออ ถ้าเกิดว่าลองใช้แล้ว เฮ้ยชอบคนนั้นจริงๆ ชอบคนนี้จริงๆ ก็ซื้อเก็บไว้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่า นี่ก็คือจะเป็นระบบหลักนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นพวกอ่าของของรางวัล quest quest ต่างๆ อะไรเงี้ย อ่า ก็มารับได้ครับ beginner gift ด้วยนะครับ ได้รับรางวัลทุกคนนะครับ แล้วก็มี daily ด้วยนะครับ ก็คือภารกิจประจำวันนะครับ ก็เล่นบ่อยๆแหละ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ให้ชนะให้ค่าตัวนั้นตัวให้ค่าเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ให้ พี วี พี กี่ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเพื่อนก็ add หากันได้ที่นี่เลยนะครับ search search ชื่อได้เลย เพราะว่าเกมนี้ ไอ ดี ของของ ไอ ดี ของเกมนี้คือเป็นชื่อเพื่อนเลยนะครับ ก็เออเออเออ add เอิร์อะไรกันที่นี่เลยนะครับ แล้วก็เมลอ่า rank แล้วก็ sign in นะฮะรางวัล login นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็โอเคแล้วครบเครื่องดี นะเป็นแนว MOBA ไม่ต้องมีระบบอะไรมากมายก็ได้ครับ ก็คือเน้นฮีโร่เก่งๆ หลากหลายนะครับ แล้วก็ไปบวกกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็อย่างที่เห็นว่าอ่าค่อนข้างแตกต่างจากเกมอื่นตรงเรื่องของ creep นั่นเองนะครับ ที่เราสร้างเสา creep กันเองนะทำให้การวางกลยุทธ์มันก็หลากหลายนะครับ และที่สำคัญที่สุดสาวๆน่ารักมากครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ